På förskolan också.
Mm.
Hej hej
Ja.
Hej
Du är, du är en liten star.
เป็นการทักทายของคนสวีเดนนะคะทุกคน ก็เหมือนกับคำว่าสวัสดีนะคะ
Då blir det ju, då får du ju stöd runt om.
วันนี้นะคะ Patcha จะพาทุกๆท่านนะ คะ
Vad har du där filmskärmen?
มารู้ถึงวัฒนธรรมการดื่มกาแฟของคน สวีเดนนะ
Oj, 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 oj. Vad står det där då?
บางท่านนะคะอาจจะได้ยินชาวสวีเดน พูดกันว่า fika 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 นี่มันหมายถึงอะไรนะคะ
Vem är det då?
เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยนะ Fika แปลว่าเวลาดื่มกาแฟของชาวสวีเดน โดยเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานานแสนนานแล้วนะคะทุกคน
Du har ju många kompisar på dagis.
คำว่า fika เนี่ย
Inte hur mycket kompisar där.
มาจากโค้ดลับของชาวไวกิ้งที่สลับคำมาจากคำว่าคาเฟ่หรือว่า coffee นะคะ ที่แปลว่ากาแฟนั่นเองนะคะ
Kanske jag skulle börja med det, slipper man ju hålla på med det lite.
คำว่า fika ก็คือเป็นช่วงเวลาพัก เบรก
Ja, flickan har det hemma.
ดื่มกาแฟ อาจจะเป็นชาน้ำมะนาวหรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ ที่สมัยใหม่เนี่ยนำมาประยุกต์นะ
Ja, nu kommer lite
และก็มักจะมีขนมที่เป็นเครื่องเคียงนะคะ
Vilken fin kaktus du har där.
ขนมที่ฮิตสุดๆเลย และขึ้นชื่อของสวีเดนก็จะเป็น cinnamon bulle แล้วก็ cinnamon roll นะคะทุกคน ซึ่งพวกนี้จะมีกลิ่นของ cinnamon cinnamon ก็คืออบเชยเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย ก็จะเลือกทานเป็นพวกช็อกบอล เค้ก คุกกี้ หรือว่าขนมอื่นๆแทนได้นะคะ
Sån här hur länge som helst.
การ fika ของชาวสวีเดนนั้นไม่ได้เป็นแค่การดื่มกาแฟธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะคะ แต่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้พบปะสังสรรค์เพื่อนๆ ญาติพี่น้อง หรือว่าแม้หรือแม้แต่กระทั่งคนที่ทำงานทุกๆที่นะคะของชาวสวีเดน จะมีเวลาให้พนักงานพักเบรกนะคะ Have a coffee เป็นธรรมเนียมเลยนะคะทุกๆท่าน ทุกๆครั้งนะคะที่ชาวสวีเดนเนี่ยจะออกไปนัดเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ เราจะได้ยินคำนี้เป็นประจำเลยก็คือไป fika กันไหมอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็จะไปพบปะกันที่ coffee shop หรือว่าบางท่านก็อาจจะจัดอะไรที่บ้านนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราชวนคุณย่าสองท่านนะคะ มา fika ที่บ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสานสัมพันธไมตรีในครอบครัวด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ Patcha ก็พาทุกคนมารู้จักกับวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของคนสวีเดนนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมการรับฟังนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้าน Patcha ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อแจ้งเตือนไว้ดูคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Nu är det Oskar. Nu är det din tur. Nu, nu får du välja. Du får bara ta en. Och så lägger du. Det var jättebra, Oskar.